เขาเอง
จูงลาผ่านตลาดแล้วกัน
เร็วเข้าไปดู
ไปดูเร็วเป็นเรื่องอีกแล้ว
วันวันมีแต่เรื่องให้ตื่นเต้นตลอด
ไปไหนกันนักหนา
มีเรื่องไม่เว้นวัน
เอ๊ดูท่าวันนี้คงจะเกิดเรื่องแล้วละมั้งเนี่ย
ให้อะไรล่ะ
ไม่รู้
ไหนไหนไหน
โอ้น่าสงสารจริง
ๆอ้าวเหรอทำไมถึงไม่หายใจล่ะ
เขาว่าเขาคงจะหลับหลับลึกหรือเปล่า หลับแบบไม่ตื่น
ตายแล้วเหรอ
ลองขยับตัวดูแล้วหรือยัง
ตายเพราะอะไรล่ะ
แน่ใจนะว่าตาย
ท่าทางตายแล้วไม่รู้เป็นใครมาจากไหนอะนะ
นั่นสิคนเขาทางการได้ไม่ได้เรื่องเลยทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
อย่าไปว่าเขาเดี๋ยวโดนตบก็ดูการแต่งตัวก็รู้ว่าไม่ได้มาดีไอ้คนอย่างเงี้ยได้เงินมาโดยวิธีสกปรกแน่ๆ
เข้าเร็ว
ไปไปถอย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 หลบหน่อย
ทำไมถอยไปไหนอ่ะ
ยก
โอ้เขามาเก็บนะเขามาเก็บศพเขามาเก็บศพไปเอาเอาไป ให้เขาไป
ให้เก็บเจ้าไปด้วยนะ
ถอยไปถอยถอยไป
รีอยู่
ไม่ถอยชนนะไม่เกี่ยวถอยไป
เขาเอง
นี่นางเด็กบ้านนี่วิ่งหนีออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยรีบกลับไปลงเตรียมเดี๋ยวนี้กลับไปแล้ว อืม
ขอบคุณ
หันมามองคอนอีก
เด็กตัวเล็กแค่นี้ต้องไปดุทำไมอ่ะ ดุจริงๆ
ตอนที่เจอกันมันทำเบ่งแป๊บเดียวมองเท่งเลยตายเหมือนหมาข้างถนน นี่หมอหลินตำบลชิงชวนขอต้อนรับท่านนะ <laughs> อุตส่าห์ไปซื้อมาแต่มันขายลาให้เป็นภาระจริงๆเลย
โรงเตี๊ยมชิงเหนียวสวรรค์บันดาลโชค
หยุดก่อน มาทำอะไรเนอะ
หัวหน้าของพวกเจ้าล่ะ
แล้วเจ้าเป็นใครกัน
เออนั่นสิ
ข้าคือนายอำเภอหลานฟางตี๋เหรินเจี๋ย
ตี๋เหรินเจี๋ยเหรอ
มาใหม่
ตี๋เหรินเจี๋ย ฮะ เอา นั่น
ตัวจริงเปล่า
มีตราด้วย
นายกองเซียว
ตีหมิงฟูมาเยี่ยม เฮ้ย เหตุใดจึงไม่มีข่าวคราวใด มาแจ้งกับข้าล่วงหน้าล่ะ
สายของข้ารายงานว่า ผู้นำของเฮยเยี่ยนได้แฝงตัวมาอยู่ในชิงชวนแล้ว
เฮยเยี่ยนเหรอ ไม่ได้ยินชื่อเฮยเยี่ยนนี้มาสักพักแล้วเนอะ ยังมีเฮยเยี่ยนอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ
มี
เช่นนั้นตีหมิงฟูก็กำลังจะบอกว่าคนตายทั้งสองคนนั้นเนอะเฮยเยี่ยนเป็นคนฆ่าเหรอ
ไม่แน่ชัดนะ ระหว่างทางมาชิงชวนข้าเจอสองคนนั้นพอดี ถูกเฮยเยี่ยนสังหารหรือไม่ ก็ต้องชันสูตรศพอีกที
ไม่ต้องชันสูตรศพหรอกละมั้ง เพราะว่าศพน่ะถูกเอาไปฝังแล้ว
ฝังแล้วเหรอ มีผลชันสูตรไหม ได้ตรวจสอบสองคนนั้นแน่ชัด
เออนี่ตีหมิงฟู อย่ามองว่าเรื่องมันซับซ้อนทั้งเพียงนั้นเลยนะก็แค่โจรสองคนที่ตายไปแล้วก็เท่านั้นใครเป็นคนฆ่ามันสำคัญด้วยเหรอ